สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาทำในส่วนของ quest นะครับTreasure Hunt นะครับ Journey นะครับเป็นวันที่ 4 นะครับเป็น quest แก้ไขตามถ่ายรูปปริศนารูปภาพนะครับโอเคเดี๋ยววิธีทำเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like ติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับโอเค จุดกำเนิดเริ่มต้นคลิปอยู่ที่เมืองไลท์เซนเหมือนเดิมนะครับก็ให้มาตรง quest สีชมพูเอลซุกซนได้เลยนะครับ ก็เดินลงมาทางล่างนิดหนึ่งนะครับเพื่อเจอเจ้าหญิงครับคนเดิมครับที่ต่อจากเมื่อวานนะก็กดคุยไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวเขาจะให้เบาะแสเป็นรูปภาพมานะครับแล้วเราก็ มองรูปภาพให้ดีนะแล้วก็ดูความผิดปกตินะครับผม เขาบอกว่าภาพนี้มีอะไรผิดปกติดูดีๆนะครับ ก็ถ้าที่มองดูนะก็จะมีใส่ชุดนักเรียนกันหมดนะครับมี นักเรียนคนหนึ่งไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนก็คือใส่เจ้าหญิงนะครับ เราก็กดที่นักเรียนมีปัญหาแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เรา เข้าไป ข้างในนะครับผมเขาจะเปิดวามิติมา เราก็เข้าไป หาคนในรูปเลยนะครับ จะเป็นการตามหา ตัวตนที่แท้จริงนะครับผมว่า คุยกับผู้หญิงที่ใส่กระโปรงนะครับ เป็น quest ง่ายๆนะวันนี้ไม่ยากนะครับวันนี้ไม่ยากเท่า3วันที่ผ่านมานะ รูปภาพก็ตรงๆง่ายๆโอเค เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะให้เรามีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะครับที่พูดโกหกอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวเขาจะให้รายชื่อมาแล้วก็ให้เราทายรายชื่อนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะมีรายชื่อขึ้นมาหลายคนเลยนะครับผม ก็ลองผิดลองถูกมาสักพักหนึ่งนะครับก็ปรากฏว่ามีอยู่คนนึงนะครับ ที่เลือกแล้วเป็นความจริงเป็นเด็กที่โกหกนะครับ โอเคให้เลือกคนที่ชื่อว่านะฮะ ดาวนะครับ DALTS นะครับผมตรงกลางเลยนะครับตรงกลางเลย นะครับ จะเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่ามีเพียงหนึ่งคนที่แกล้งและอีก2คนที่โกหกนะครับ โอเคให้เราเลือกอย่างที่ผมบอกนะให้เลือกคนที่ชื่อ อะไรอะ DALTS นะครับผม โอเคกดไปเลย นี่ครับ เราก็เข้าไปคุยกับเขานะครับเขาอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ เขาให้หาเบาะแสอีกนะครับหาเบาะแสอีก เอลในหนังสือ library นะครับเราต้องไปหาหนังสืออะไรบางอย่างในห้องนี้นะครับนี่ครับ เพื่อเอามายืนยันอะไรสักอย่างหนึ่งนะ บอกให้ค้นหา เอลฟ์ของ library นะครับ ก็มันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะมันไม่มี อะไรเลยบอกในแผนที่นะ เดินมาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรบอกนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับผม แต่ว่าใน map นี้นะครับมันมี warp อยู่นะครับผมก็ให้เราเข้า warp ไปนะครับ มีอยู่ warp หนึ่งโอเคเข้ามามันจะมาโผล่ชั้น2ครับเราก็เดินมานิดหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นอะไรบางอย่างตกอยู่ นี่พอเข้ามาใกล้ๆครับก็จะมีจุด3จุดเป็น quest เลยนะครับก็คุยไปนี่ครับเขาบอกว่าขอกระโปรงคืนจากเอลในหนังสือด้วยนะครับเราก็คุยนะครับ แล้วก็เล่าเรื่องให้เขาฟัง เราก็รับของเข้ามา แล้วก็เอาชุดนี้ไปเปลี่ยนให้เขานะครับเขาจะรออยู่ข้างล่างนะครับเขาบอกให้เรารีบไปแก้ไขสถานการณ์นะครับแล้วก็ลงไปนะครับผม ลงไปข้างล่างแล้วก็กลับไปคุยกับคนเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะทำการยื่นกระโปรงแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งใส่นะครับ เรียบร้อยยื่นให้นะครับ ปึ้งแล้วเขาก็จะเปลี่ยนชุด ใจเย็นๆค่อยๆพูดโอเค นี่ครับ เข้าประจำที่ เรียบร้อยก็ประมาณนี้สำหรับ quest วันนี้ง่ายๆนะครับแต่ยังมีอีก quest หนึ่งนะครับ เก็บ skirt ไว้โอเคเราได้กระโปรงมาแล้วนะครับ กระโปรงที่เราตามหานะโอเคก็เรียบร้อยประมาณนี้ quest แรกนะครับของวันนี้ก็จะประมาณนี้ต่อไปเป็น quest ที่2นะครับ quest ที่2ก็ออกไปก่อนนะครับ วันนี้เป็น quest ง่ายๆนะทำประมาณ 5-6 นาทีก็ผ่านแล้วนะครับไม่ได้ทำนานมากนะโอเค ต่อมาก็คุยกับ NPC คนเดิมนะครับ คนนี้เลยคุยไปยังไม่จบนะครับชื่อ quest เขาจะเขียนว่า อะไรนะฝัน อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไปเราก็คุยนะครับผมเราก็คุยกับเขาเดี๋ยวเขาจะให้เราเข้าไปในบ้านนะครับไปให้เข้าในบ้านโอเค เดี๋ยวเราก็กดคุยไปเรื่อยๆนะครับ กดคุยไปเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรนะครับจนกว่าเขาจะพาเรา warp ไปอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปทำ quest ต่ออีก quest หนึ่งนะครับผม โอเคประมาณนี้ ถึง โอเคเราก็จะมาโผล่ที่นะครับบ้านนะครับ โผล่ที่บ้านนะ โอเคแล้วก็เข้าไปคุยกับยูน่านะครับแล้วก็คุยไปเขาบอกว่าให้เราหาเบาะแสสิ่งของ3ชิ้นนะครับ3ชิ้น เราก็กดดูเบาะแสนะครับมันก็จะมีสิ่งของปรากฏขึ้นมาให้เราจำให้ดีนะครับแต่นี้คือลองผิดลองถูกมาแล้วนะก็จะมี3อย่างนะครับที่เราจะต้องไปหานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมีอะไรบ้าง โอเคกดดูเบาะแส นะครับจำของให้ดีนะครับก็สิ่งแรกที่เราต้องหาคือผ้าพันคอนะครับ เรากดว่าใช่หรือเปล่า ต่อมาก็จะเป็นน่าจะเป็นหมวกนะครับอยู่ที่ตรงที่นอนนะครับ แล้วอันสุดท้ายคือกระเป๋าอยู่ในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> กระเป๋านี่ครับ พอได้ครบ3ชิ้นก็เอามาให้เก่ายูน่านะครับโอเค ก็จะผ่าน quest นะครับสำหรับวันนี้นะง่ายๆครับแต่มันจริงมันก็ไม่ได้ง่ายหรอก ถ้าเกิดใครไม่รู้มาก่อน ก็ต้องคุยทุกอันเลยนะครับของผมนี่คุยทุกอันเลยอันนี้คือพูดตามความจริงนะคุยทุกอัน <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันก็ไม่ผ่านนาที สุดท้ายมาจบอยู่ที่3ชิ้นนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ก็คุยกับเจ้าตัวฟ้านะครับ quest นี้ก็ประมาณนี้ครับง่ายๆจบแล้วนะครับไม่มีอะไร โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิป quest วันที่4ในวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวเรามาต่อกันวันพรุ่งนี้ครับวันที่5นะครับก็โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้าผม See you again สวัสดีครับ